นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มไล่ตั้งแต่พื้นก่อนนะครับเช็คแสงก่อนเลยอันดับแรกเหมือนเดิมนะครับทุกครั้งก่อนจะเราจะลงสี เราก็ต้องเช็คแสงก่อนทุกครั้งนะครับ ตัวโต๊ะนะครับตัวโคมไฟนะครับอยู่ประมาณตรงนี้ตัวโต๊ะนี้ก็จะเป็นแบบโต๊ะแบบซ่อนไฟเรืองแสงนะครับอยู่ข้างใน นะครับวันนี้ขออนุญาตนักเรียนมาไลฟ์สด เผื่อ มีใคร อยากดูนะครับ สีที่จะใช้นะครับตัวแรกก็จะเป็นเหลืองนะครับ ผมจะผสม เท่าที่ดูนะครับตัวสีเมื่อกี้ นะครับอันนี้ใช้เป็นตัวสีตัวที่ให้ดูไปเมื่อกี้นะครับสำหรับนักเรียนก็คือตัวนี้นะครับของเรเนซองส์ นะครับไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขานะครับ สีเหลืองนะครับ อันต่อมานะครับก็จะเป็นโทนสี ดำนะครับ เอาแบบหนักๆสักนิดนึงแล้วก็เบรกด้วยน้ำเงินเป็นหน่อยนึงเพื่อไม่ให้มัน โดดมากนะครับเอาน้ำเงินเบรกไปหน่อยนึง แล้วก็ผสมน้ำเข้าไป พยายามจะไม่สลัดนะครับเดี๋ยวมันกระเด็นใส่ ตัวเนื้องานนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโทนสี ออกอมส้มๆหน่อยนะครับ ใช้แดงแล้วก็ ผสมเหลืองไปหน่อยนึงนะครับ เป็นส้มประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวน้ำเงิน ตัวน้ำเงินนี้ก็จะเป็นตัวแทรกสีนะครับตัวแทรกสีความเหลื่อมของสี นะครับ ที่จะ ใช้ นะครับก็จะเป็นโทนสีตามนี้นะครับ กระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่นะครับอย่าลืมนะครับติดมือเอาไว้ตลอด ผมจะไล่ตั้งแต่ตรงพื้นก่อนนะครับ ส่วนที่เป็นพื้นก่อน เช็คในส่วนของแสงก่อนเอาตรงใต้เก้าอี้ใต้โต๊ะนี่ก่อนเลยนะครับ สีน้ำเราก็ต้อง ลูบน้ำมาก่อน นะครับลูบน้ำมาก่อน ตัวนี้มันเป็นสีของแสงมีเรืองๆออกมานะครับลูบน้ำอากออกมาสักประมาณ สักหน่อยนึงนะครับแล้วก็แทรกเหลืองเข้าไป กระจายกระจายสีเหลืองออก นะครับ บางจุดมันอาจจะทับขาเก้าอี้เก้าอี้บ้างก็ไม่เป็นไร นะครับกระจายกระจายสีเหลืองมันออกเสร็จแล้วตามด้วยสีน้ำตาล หรือไม่ก็เป็นสีส้มนั่นแหละนะครับ ดึงเฉดสีลงมานะครับ นะครับ พยายามดูนะครับสีที่สองกับสีแรกเนี่ยให้สีที่สองมันกินเข้าไปในสีแรกก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้สีเนี่ยมันกลืนเข้าหากันซอฟเข้าหากันได้ง่ายๆนะครับอันต่อมาก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งจะเป็นตัว ดึงเฉดมัน ส่วนนี้เราไม่ต้องลงไล่ทั้งหมดก็ได้นะครับเราลงแบบทิ้งจังหวะเอาไว้ เผื่อที่ เราจะมาเก็บ รายละเอียดมันอีกสักหน่อยนะครับ น้ำเงินเสร็จปั๊บก็ตามด้วยดำเลยนะครับ ทิ้งเป็นเงาทิ้งเป็นอะไรเอาไว้ นะครับ นะครับให้สีแรกกับสีที่สองมันกลืน กลืนไปก่อนนะครับกลืนเข้าหากันไปก่อนแล้วเราค่อยมาแทรกสีตัวที่ ตาม ลงมาต่อไปนะครับ ก็โอเคนะครับตัวเนื้อสีถือว่าใช้ได้เลย นะครับราคาก็ไม่แรงมากนะครับ ลงทิ้ง มาจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ หรือใครอยากจะให้มันซอฟนะครับซอฟหายไปก็ใช้วิธีล้างพู่กันนะครับ แล้วก็ มาดูดสีออก นะครับดูดสีออกให้มันซอฟก็ได้ นะครับ อาจจะไม่ต้องทุกจุดก็ได้นะครับ ซอฟประมาณนี้ก็ได้นะครับ อันนี้จุดแรกนะครับเราจะไล่มาประมาณนี้ก่อน ส่วนฝั่งนี้ที่เราลงค้างเอาไว้เราก็ต่อได้เลยนะครับก็คือ สี ส้ม นะครับ แต่รู้สึกว่าสีส้มตัวนี้ไอตัวแดงของสียี่ห้อนี้ ผสมเป็นส้มมันออกเป็นน้ำตาลนะครับมันออกเป็นน้ำตาลอ่อนๆ นะครับ ลงไล่เข้ามาเสร็จแล้วก็ตามด้วย น้ำเงินนะครับ ให้มันห่างออกมาหน่อยนึงนะครับ อันนี้เส้นจบมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ผมจะลงเป็นไม้นะครับ เป็นไม้ ตัวพื้นที่เป็นสีดำก็จะอยู่ในโซนตรงนี้ ครับ ฝั่งนี้ก็จะแทรกน้ำเงินเข้าไป นะครับ แล้วก็ เอาดำมาเติม ไล่กลุ่มสีดำขึ้นไปข้างบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ เป็นตัวตู้ ปิดระยะหลังให้เรา พอมาตรงช่วงแถวๆนี้นะครับ ที่มันจะไปด้านหลังห้อง เราล้างพู่กันนะครับ แล้วก็ ดูดสีออก สีดำมันไม่จำเป็นต้องแบบทึบทั้งหมดนะครับ เวลาเราลงสีเราก็พยายามให้มันมีจังหวะ แทรกเนื้อสี แทรกน้ำ แทรกอะไรเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ซึมซึมสีมาหน่อย นะครับ ตัวนี้ก็ปล่อยให้แสงมันสว่างเอาไว้ เดี๋ยวรอมันแห้งสักนิดนึง แล้วเราค่อย มา จับเนื้อสีใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้มาฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเคาน์เตอร์ เอ้ยไม่ใช่โต๊ะ โต๊ะข้างนะครับ มีโคมไฟอยู่ เราก็จะมาเริ่มไล่แสงมันใหม่นะครับ ลูบน้ำมาก่อน รอบๆของบริเวณที่เป็นตู้ น้ำอย่างเงี้ยนะครับ มัน มันชุ่มไป ไม่ต้องให้มันชุ่มมากนะครับ ถ้ามันชุ่ม ชุ่มมากเดี๋ยว น้ำมันจะ ไม่ค่อยกระจายนะครับ เอาแค่ให้มันเป็นเงาเงาเหลื่อมๆอย่างนี้ก็พอเวลาเราลูบน้ำนะครับ เสร็จแล้วก็แทรกสีเหลืองเข้าไป ให้สีเหลืองมันห่างจากตัว ที่มาของแสงก็คือตัวโต๊ะเนี่ยออกมาอีกสักนิดนึงนะครับ ครับแทรกเหลืองเสร็จปั๊บก็ตามด้วย น้ำตาล นะครับ อ๋อลืมบอกไปเมื่อกี้นะครับเวลาเราลงพยายาม เอียงกระดานช่วยสักประมาณ นิดนึงนะครับ ให้มันเอียงเพื่อที่สีมันจะได้ ไหลได้ง่ายๆครับ ครับเวลาเราจะจบภาพเราก็พยายาม ดึงแนวเส้นตีบเอาไว้นะครับเส้นตีบมันพุ่งไปทางไหนก็ ให้แนวเส้นมันวิ่งไปทางนั้นครับน้ำตาลเสร็จปั๊บก็ตามด้วยน้ำเงิน มันก็จะมาบรรจบกัน สีน้ำมันจะดีอยู่อย่างคือว่า มันมีเวลานะครับมีเวลาให้เรา มาเชื่อมสีได้ ครับ ถึงแม้ว่าจะลงไปแล้วในระดับสเต็ปแรกก็ตาม เราก็สามารถที่จะมาเติมสีที่หลังได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยดำนะครับ ในระหว่างที่น้ำกับสี มันยังเปียกๆอยู่ นะครับ เวลาเราจบภาพก็ ถ้าเรา อยากจบให้มันสวยๆนะครับก็ อาจจะเขียนเป็นเส้นกันขอบมันเอาไว้ก่อน เป็นจุด ให้เรารู้ว่าเราจะ ลงสีมาไล่มาจบแค่ตรงแนวนี้พอนะครับ ไม่งั้นมันเพลินนะครับ มันอาจจะ ไหลไปไกลเราก็ เอาอะไรมาเบรกมันก่อน โดยการกำหนดขอบเขตมันนะครับ ลงคุมมาประมาณนี้ก่อนนะครับสเต็ปแรก สีน้ำใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบ ทีนี้ก็รอนะครับรอให้มันแห้ง นะครับมันไม่เหมือนสีหมึกนะครับสีหมึกรอแป๊บเดียวมันแห้งแล้วนะครับ รอมันแห้งจะรู้ได้ไงก็คือเวลาเราลงสีน้ำกระดาษมันจะบวมนะครับมันจะบวมออกมา เป็นจุดเป็นจุดแล้วแต่ว่าตรงช่วงไหนเราลงน้ำเยอะน้ำน้อยนะครับ ก็ต้องรอให้มันแห้งสักนิดนึงก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นในคอร์สเรียนก็ไม่ต้องรีบนะครับเราลงไปตามสเต็ปของเรา ครับ ยิ่งถ้าเรานั่งใกล้แอร์นั่งใกล้พัดลมเดี๋ยวมันก็แห้งละมันจะแห้งไวหน่อยนะครับ อันนี้ทิ้งเอาไว้ก่อน ระหว่างที่รอนะครับฝั่งนี้เราจะมาเก็บตัวพื้นที่เป็นไม้ นะครับ ตรงพื้นที่เป็นไม้เนี่ย นะครับโทนสีก็จะใช้เป็นโทนสีน้ำตาล นะครับน้ำตาลตัวนี้ มีส้มมีอมแดงหน่อยๆแล้วก็มีอมดำ นะครับเราจะมาผสมสีในตัวเนื้องานเราเลยนะครับเราจะไม่ผสมในจานแล้วเพราะไม่มีช่องแล้ว นะครับ เริ่มตั้งแต่ด้านหลังไล่มานะครับลูบน้ำไล่มาจากด้านหลังมา นะครับ เราจะให้แสงมันลงแถวๆตรงช่วงนี้นะครับ ลูบน้ำมาปั๊บเราก็ ดึงสีของตัวเหลือง กระจายเข้าไปก่อนในสเต็ปแรก นะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วย สี น้ำตาลอมส้มๆ ก็คือเอา น้ำตาลอ่อนผสมเข้าไป นะครับ ในสีที่ เรา ผสมไว้แล้วนะครับ ก็คือสีออก เป็นเหลืองผสมแดงนั่นแหละ ออกอมส้มๆนั่นแหละ นะครับ ตัวนี้เราก็จะลงให้มันเป็นเงาสะท้อนไปด้วยเลยนะครับ ในระหว่างที่กระดาษมันเปียกๆอยู่ ทิ้งเป็นเงาสะท้อนลงมานะครับ นะครับ ทิ้งเป็นเงาสะท้อนลงมา เสร็จแล้วก็จะตามด้วย น้ำตาลที่มันเข้ม ก็คือน้ำตาลผสมดำ อันนี้ผมมาผสมในเนื้อ ตัวงานเลยนะครับ ก็จะไล่เนื้อสีมา แล้วก็จะปิดท้ายความเข้มของมันสักหน่อย ด้วยสีที่มันเข้มขึ้นก็คือ เป็นน้ำตาลผสมดำ นะครับ อันนี้สำหรับคนที่ชอบโทนสีหนักๆ วันนี้น่าจะ สะใจนะครับในการลง อันนี้เราจบงานนะครับ จบเนื้อสี ไหลไปทิศทางไหนเราก็ให้มันเอียงไปตามแนวเส้นตีบเรา ครับ ลงพิ้นเป็นจังหวะประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับ ใส่เป็นเงาสะท้อนสะท้อนเอาไว้สักหน่อย ด้านหลังก็ แต้มๆไปนิดนึง ครับ ใส่เป็นเงาสะท้อนทิ้งเอาไว้ ลงในชั้นแรกนี้ก็จะเหมือนเป็น ดึงภาพรวมมันเอาไว้ก่อนนะครับ อาจจะมี เงาสะท้อน แทรกๆมาบ้าง นะครับ ดึงเป็นเงาสะท้อนในระหว่างที่สีมันกำลังเปียกๆครับ ดึงเป็นเงาสะท้อนยังไงก็คือเติมสีเข้าไปในขณะที่ ตัวเนื้องานที่เราลงไป step แรกเนี่ยมันยังไม่แห้งดี ครับ ดึงเป็นเส้นตรงๆลงมา ครับ เป็นเส้นตรงลงมา เพื่อที่ จะรอให้มันแห้งนะครับ พอมันแห้งปุ๊บเดี๋ยวเรามาใส่ detail ใส่ลายไม้ใส่แผ่นไม้เข้าไป นะครับ มันก็ จบแล้วนะครับ กลับมาดูที่พื้นที่เป็นหินสีเข้มเราต่อ ยังไม่แห้งดีนะครับ ด้านในตรงช่วงนี้ ก็เกือบจะแห้งอยู่บ้าง นิดๆหน่อยๆยังไม่แห้งดี นะครับ เราจะลงส่วนอื่นก่อนนะครับ ที่เราพอจะลงได้ ส่วนที่เราจะลงก็คือตัวเก้าอี้นี้เลยนะครับ เป็นสีดำ นะครับ เป็นสีดำ ตรงไหนที่มันเจอสีเข้ม อย่างตรงช่วงนี้นะครับ พนักพิง เดี๋ยวผมไล่ตัวนี้ก่อน นะครับ ตรงไหนที่มันเจอสีเข้ม พยายามให้แสงมัน สว่างเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีทิศทางของแสงละ ไล่น้ำ จากโซนที่มันจะเจอสีเข้ม เพื่อที่จะให้มันผลักน้ำหนักกันนะครับ รูปน้ำให้มันเป็น ตามรูปทรงของ พนักพิงที่มันโค้งรับแผ่นหลังเราเลยนะครับ เสร็จแล้วก็แทรกสีเหลืองเข้าไป ครับ แทรกเหลืองเสร็จปั๊บ สีดำของเราก็จะเบรกด้วยสีน้ำเงินนะครับ เอาน้ำเงินมาต่อสีเหลือง ครับ ลงฉาบเข้าไปก่อน ครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยสีดำ สีดำก็ถ้ามันหมดก็รีบผสมนะครับ ดำก็เบรกด้วยน้ำเงินสักหน่อยหนึ่ง นะครับ คุมโทนมันไปก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะมี ในส่วน ที่เราต้องมาเก็บดีเทลมันต่อ นะครับ ให้แสงมันจัด เข้าตรงนี้เข้มๆ เอ่อ สว่างสักหน่อย เพื่อที่จะผลักน้ำหนักของตัวนี้ ให้มันผลักตัวเก้าอี้ให้มันหลุดออกมานะครับ แล้วก็กลับมาสู่ ด้านข้าง ครับกลับมาสู่ด้านข้างเราก็จะไล่สีขึ้นไปด้านบน ฝั่งนี้มันเจอโทนที่มันสว่างนะครับ เราก็จะอัดสีตรงนี้ ให้มันเข้มเลยเอาสีดำลงเข้าไป ให้ตรงมุมของ ขาเก้าอี้เนี่ย ที่มันเชื่อมกับตัวเบาะนั่งเนี่ย ให้มันเข้มนะครับเพื่อที่จะได้ผลักน้ำหนัก ตรงส่วนนี้ให้มันชัดออกมานะครับ เสร็จแล้วเราก็ดึง สี ขามันลงมานะครับ สีน้ำบางทีอาจจะต้องซ้ำสัก อีกสักรอบสองรอบนะครับถ้าเราลงแล้ว มันยังไม่เข้มพอหรือว่ามันยังบางเกินไป เพราะฉะนั้นเวลาเราซ้ำก็ ต้อง ชั่งน้ำหนักมือหน่อยอย่าไปกดพู่กันหนักมากนะครับ เดี๋ยวสีมันจะหลุดออกมานะครับ อันนี้ลงคุมไปก่อนนะครับเดี๋ยวมันมีดีทงดีเทลอะไรอีกเยอะแยะ อันนี้ชั้นแรกนะครับของตัวเก้าอี้ตัวนี้นะครับ เราจะไปทีละนิดนะครับเราจะไม่ไม่ไม่รีบ ตัวนี้ต่อเลยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ระยะที่อยู่ใกล้ตาเรานะครับ แสง โคมไฟตัวนี้สาดเข้ามาเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเห็นแสงเข้าจัดหน่อย นะครับ เราก็เอาตัวที่มันเห็นแสงเข้าจัดเนี่ยมาเป็นตัวหลักในการเช็คสีเช็คแสง ลูบน้ำเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็พยายามให้น้ำมันห่างตรง ตัวขอบของตัว พนักพิงเก้าอี้ออกมาสักนิดนึง นะครับ เสร็จแล้วเรา แทรกสีเหลืองเข้าไป อันนี้เหลืองผม น่าจะติดสีดำมามันก็อาจจะดูหม่นๆหน่อย นะครับ แล้วก็ตามด้วยสีน้ำเงิน นะครับเหลืองแล้วก็น้ำเงิน ที่จะมาเป็นตัวเบรกเนื้อสีของสีดำอย่าให้มัน โดดมากนะครับ ทีนี้ก็ต้องระวังนะครับน้ำเงินเจอเหลือง มันก็จะเป็นเขียว นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราลง เราก็ต้องรีบล้างพู่กัน แล้วก็ พยายามเติมน้ำเงินเข้าไป เรื่อยๆเพื่อที่จะให้มัน มีเนื้อสีที่เป็นน้ำเงินจริงๆเนี่ยกลับมาให้เร็วที่สุดนะครับ ก็จะซ้ำอยู่ในจุดเดิมๆตรงนี้ นะครับ ทิ้งสีเอาไว้เราก็จะลงให้มันโค้งไปตามรูปฟอร์มของ ตัวพนักพิง ของเก้าอี้ด้านหลังนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยสีดำ ครับซ้ำให้มันกินในเนื้อสีน้ำเงินเข้าไป สักหน่อย มันก็จะคล้ายๆกับ ตัวงานที่เป็น พื้นฐาน ในรูปที่สองนะครับ ในคอร์สเรียน นะครับเฉดสีคล้ายๆกัน อันนี้ดึงสีลงมานะครับ ดึงสีลงมา แล้วก็พับ เนื้อสี มันกลับเข้ามาฝั่งนี้นะครับทีนี้พอมันเข้ามาทางด้านนี้ มันเจอแสงจากเก้าอี้ตัวนี้ ไอ้โต๊ะตัวตัวกลางนะ เราก็จะล้างพู่กัน แต่ดึงแนวขามันมาก่อน ขาไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวเราอัดให้มันเข้มได้เราลง สีไล่เป็นแกนไว้ก่อน ครับ เราล้างพู่กันนะครับ แล้วก็ค่อยๆซับเนื้อสี ออกไป ให้ตรงจุดเนี้ยมันสว่างเพื่อที่จะมารับแสงตรงนี้ นะครับ มันก็จะออกเป็นออกเทาๆหน่อยเบาๆแล้วก็ ดึงตัวขามันลงมา จะสังเกตเวลาผมลงพู่กันเบอร์ใหญ่นะครับ มัน ต้องใช้ความระมัดระวังพอสมควรอย่าให้มันหลุดถ้าใครไม่ชัวร์ นะครับสำหรับนักเรียนใครไม่ชัวร์ก็ใช้ พู่กันเบอร์เล็ก ช่วยก็ได้นะครับอันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ห้ามนะครับ เอาให้ภาพเรา ดีที่สุด ครับ ทิ้งเป็นจังหวะเอาไว้ ส่วนตัวขาปลายขานี่นะครับ คงต้องมาใช้พู่กันเบอร์เล็กช่วย เพราะว่า มันเนื้อที่มันเล็ก เกินไป นะครับ ผมขี้เกียจเกร็งข้อมือ เราเกร็งข้อมือมากๆแล้ว เดี๋ยวนิ้วล็อกนะครับ ครับไล่ลงมา ครับไล่ลงมาเดี๋ยวเราค่อยมาเติมสีตรงขานี้ทีหลัง นะครับ อันนี้ก็จะได้ออกมาเป็นตัวที่สอง นะครับ เป็นตัวที่สอง ระหว่างนะครับอันนี้คือระหว่างรอพื้นให้มันแห้งนะครับเกือบแล้วเกือบแล้วนะครับพื้นเกือบแห้งแล้ว กำลังคืนสู่สภาพปกติแล้วนะครับ จากเมื่อกี้ที่บวมๆหนักๆนะครับ นะครับ ค่อยๆลงไปนะครับทีละนิดทีละนิดไม่ต้องรีบ นะครับ อ่า ทีนี้ระหว่างรอ ตัวนี้ แถวนี้แห้งละ เก้าอี้ตัวนี้ลงได้นะครับ ตรงนี้มันเจอแสงสว่างนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องห่วง เราก็จะลงพนักพิงด้านข้างมันตรงนี้ให้มันเข้มได้เลยก็คือ ใส่แสงลงไปก่อนเป็นไกด์นะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำเงิน นะครับน้ำเงินเป็นตัวเชื่อมสี แล้วก็ตามด้วยดำ ตามด้วยสีดำ สำหรับ ใครที่ เข้ามาชมไลฟ์สดที่หลังนะครับ ก็ อันนี้จะเป็นการลองสีไปด้วยในตัวนะครับ เป็นการลองสีสีที่ใช้ตัวนี้ ได้มาในราคาร้อยกว่าบาท มีสิบสองสีเป็นสีแบบ ราคาถูกนะครับ สิบสองสีเป็นเหมือนสี เด็กเล่นนั่นแหละนะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับเดี๋ยว เอาให้ดูอีกทีหนึ่ง นะเป็นสีตัวนี้ ทีนี้มาต่อ นี้เราก็จะไล่ให้มันเข้มนะครับ ดึงสีดำอัดเข้าไป ตรงปลายขาก็อัดให้เข้มเลย ลงสีน้ำต้องระวังมือดีๆนะครับเพราะว่า นี่นี่โดนไปแล้ว โดนไปแล้ว นะครับ นะครับตรงนี้ โดนไปนิดนึงไม่เป็นไร นะครับต้องระวัง เช็คก่อนก่อนที่จะลงนะครับว่า มือเรามันไป โดนในจุดที่สีมันยังไม่แห้งหรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็ไล่ปลายขาลงมาให้มันเข้มเลยนะครับ เดี๋ยวตรงเบาะนุ่งเบาะนั่งอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเน้นสีมันทีหลัง ส่วนด้านหน้านะครับ ตรงนี้มันเจอแสงที่เป็นไฟซ่อนอยู่ในตัวโต๊ะกลางเนี่ยนะครับ เราก็ลูบน้ำลูบน้ำรอไว้ก่อน ทีนี้พู่กันเบอร์เล็กเนี่ยมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการอุ้มน้ำมันจะน้อยนะครับ แล้วก็แทรกเหลือง เสร็จแล้วก็แทรกน้ำเงิน แสงมันเข้าฝั่งนี้กระจายมาฝั่งนี้ครับ เราก็จะไหลแสงมันมา แล้วก็ตามด้วยสีดำปิดท้าย กลับเข้ามาเชื่อมตัวขาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวตัวขอบพนักพิงข้างบนเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บ เราก็ดึงสีให้มันวิ่งเข้ามาหาขาตัวนี้ทีหลังนะครับ อ่าทีนี้ตรงพื้นตรงนี้นะครับ มันเริ่มจะแห้งนิดๆแล้วนะครับ เราจะใส่เงามันก่อนครับเงาเก็บเงาได้แล้ว ฝั่งนี้ยังนะครับ ยังดูเปียกๆหน่อย เริ่มจากตัวโต๊ะนี่เลยนะครับ สีที่เราจะเติมเข้าไปก็จะเป็นโทนสีอมส้มก่อน เหลืองๆส้มๆไปก่อนนะครับถึงแม้ว่าพื้นมันจะเป็นสีดำก็แล้วแต่นะครับ เราก็ลงให้มันเป็นแสง